มีรายงานจากทีมงานเลือกตั้งนายกอบจเชียงรายของพรรคเพื่อไทยว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาช่วยหาเสียงให้กับนางสลักจิตติยภัยรัตน์ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจเชียงรายของพรรคเพื่อไทยสำหรับนางสลักจิตคืออดีตนายกอบจเชียงรายภรรยาของนายยงยุติยภัยรัตน์อดีตประธานรัฐสภานักการเมืองภาคเหนือคนสนิทของนายทักษิณชินวัตรและเป็นมารดาของปิยรัตน์ติยภัยรัตน์หรือโฮมสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยเดินทักษิณจะเดินทางไปถึงสนามบินเชียงรายเวลา เก้านาฬิกาเดินมาแบบเช้ากลับเย็นซึ่งจะลงพื้นที่ในหลายจุดเบื้องต้นมีคิวหาเสียงที่ทีมงานวางไว้ก็คือนายทักษิณจะขึ้นเวทีหาเสียงสามอำเภอสำคัญคือที่อำเภอเทิงแม่จันและเชียงของโดยทีมงานของนายยงยุทธได้ประสานกับนายทักษิณแล้วและจะสรุปครั้งสุดท้ายในช่วงเย็นวันที่สองมกราคมหลังได้รับคำตอบจากนายทักษิณซึ่งจะมีประชาชนชาวเชียงรายมารอต้อนรับและไปฟังการปราศัยหาเสียงของนายทักษิณจำนวนมากทั้งนี้นางสลักจิตจะลงสมัครแข่งขันกับนางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์อดีตนายกอบจเชียงรายสมัยที่ผ่านมาที่ลงในนามอิสระแม้จะถูกมองว่ามีเครือข่ายสีน้ำเงินคอยหนุนหลังเนื่องจากการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนในบ้านใหญ่ตระกูลวันชัยธนวงศ์ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ที่อำเภอเทิงบางส่วนคือนายรังสรรค์วันชัยธนวงศ์อดีตสสเชียงรายสองสมัยย้ายจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยอย่างมากจนสุดท้ายดันให้นายเทิดชาติชัยพงศ์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายที่ถือว่าโนเนมทางการเมืองพลิกเอาชนะนายรังสรรค์อดีตสสเชียงรายสองสมัยจากบ้านใหญ่ตระกูลวันชัยธนวงศ์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนางอธิตาธรไปได้ซึ่งปัจจุบันนายรังสรรค์เป็นรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยทั้งนี้ในการเลือกตั้งนายกอบจเชียงรายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ในการเลือกตั้งนายกอบจเชียงรายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรคเพื่อไทยส่งนางสาววิสารตีเตชะธีรวัฒน์ลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยแต่ก็แพ้กับนางสาวอธิตาธรแบบพลิกล็อกแม้นายทักษิณจะเขียนจดหมายจากแดนไกลมาช่วยหาเสียงก็ตามขณะเดียวกันการเลือกตั้งสสเชียงรายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าเชียงรายที่มีสสเขตเจ็ดที่นั่งปรากฏว่าเพื่อไทยจากเดิมที่เคยชนะยกจังหวัดมาหลายสมัยแต่เลือกตั้งที่ผ่านมาได้มาเพียงสี่ที่นั่งส่วนอีกสามที่นั่งเป็นของพรรคก้าวไกลส่วนคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ทั้งจังหวัดพรรคเพื่อไทยได้คะแนน สองแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนนส่วนพรรคก้าวไกลได้มาอันดับสอง สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คะแนนเรียกได้ว่าห่างไกลไม่ถึง หนึ่งหมื่น คะแนนแต่การเลือกตั้งนายกอบจเชียงรายในครั้งนี้กลับปรากฏว่าพรรคประชาชนไม่ได้ส่งคนลงสมัครแต่อย่างใดการที่พรรคเพื่อไทยและนายทักษิณต้องการจะแก้มือหลังแพ้เลือกตั้งนายกอบจเชียงรายปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม และต้องการวัดกระแสคนเชียงรายที่มีต่อพรรคเพื่อไทยรัฐบาลทำให้การที่นายทักษิณจะไปช่วยหาเสียงให้นางสลักจิตติยภัยรัตน์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้จึงถูกมองว่าทำให้สนามเลือกตั้งนายกอบจเชียงรายรอบนี้จากที่เข้มข้นอยู่แล้วก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นและมีรายงานด้วยว่าการไปเชียงรายของนายทักษิณในครั้งนี้อาจจะมีแกนนำพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีบางคนร่วมคณะไปช่วยหาเสียงให้ด้วยเพราะเป็นวันหยุดราชการ